สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนโชคชัยรังสิตค่ะ เราจะมาเล่าเรื่องสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ นักแสดงมีดังนี้ค่ะ เด็กหญิงชลิตาตั้งคุ้มวง แสดงเป็นจำปีค่ะ เด็กหญิงธนพรพานบัว แสดงเป็นจำปาค่ะ เด็กหญิงพิมพ์วันจันคง แสดงเป็นอูโน่ค่ะ และหนูเด็กหญิงพรปวีมะศรีพันธ์เป็นผู้เล่าค่ะ เครื่องแต่งกายเป็นชุดระบำบารองของประเทศอินโดนีเซียค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้ดังนี้ค่ะ มีหญิงสาวอยู่สองคน ได้ไปนอนทำสปาอยู่ที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง และได้ร้องเพลงด้วยความผ่อนคลาย ฮุนลาฮุนลา ลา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 เบชันลาฮุนลาฮุนเล เย่เย่สุเปลาฮุนลาฮุนลา ลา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 เบชันลาฮุนลาฮุนเล เฮฮา ขณะนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆน้ำทะเลก็ได้กลืนหญิงสาวแสนสวยทั้งสองคนนั้นไปอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเกาะที่มีความสวยสดงดงาม อุ๊ยตาย นี่เรามาอยู่ที่นี่กันได้อย่างไร ใครตายเหรอเธอ ไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่าเรามาอยู่ที่นี่กันได้อย่างไร นั่นนะสิเธอ เมื่อกี้เรานอนทำสปาร้องเพลงกันอยู่ดีๆเลยนะเธอ มีของดีมาฝากค่ะ รอสักครู่นะคะ ชมเอ่ยชมงาม อารามแท้แรตะรึง รูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ย อันถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา ทายสิคะว่าเป็นประเทศอะไร อินโดนีเซียค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนอะไรคะ ทำไมเก่งจังเลย โชคชัยรังสิตค่ะ เชิญรับรางวัลได้ที่คณะกรรมการค่ะ Selamat datang ยินดีต้อนรับสู่เกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ท่านคงจะเป็นคนไทยละสิ เราได้ยินเสียงของท่านร้องเพลงอยู่นะคะ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเลยจ๊ะ นั่นล่ะที่ท่านนอนทำสปาอยู่นั้น ท่านได้ถูกมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมบาหลี ดึงตัวท่านมาแล้วล่ะ เมื่อท่านมาถึง เดี๋ยวเราจะเป็นคนเล่าให้ท่านฟังเองนะ ว่าประเทศอินโดนีเซียเป็นอย่างไร ประเทศอินโดนีเซียอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะมากมาย และมีสถาปัตยกรรมเฉพาะตัว อีกทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ตอนนี้จนได้รับขนานนามว่าเป็นอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดีย อยู่ๆก็มีชายหนุ่มรูปร่างงาม แต่งกายด้วยชุดประจำชาติอินโดนีเซียปรากฏตัวขึ้น Selamat datang ยินดีต้อนรับสู่เกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซีย เดี๋ยวเราจะเป็นคนเล่าให้ท่านฟังเองนะ ว่าอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดียเป็นอย่างไร น่าตื่นเต้นจังเลยอะ ท่านรู้จักประเทศอินเดียไหม อ๋อ รู้จักสิ เป็นประเทศที่แต่งกายคลุมร่างกายและนับถือศาสนาอิสลามและอินดูด้วยใช่ไหม ถูกต้อง แต่ประเทศอินโดนีเซียไม่แต่งกายมิดชิดขนาดนั้นหรอกนะ แต่มีส่วนที่คล้ายกันในเรื่องศาสนาและนับถือศาสนาพุทธแบบมหายานอีกด้วย จึงมีอะไรคล้ายๆกับประเทศอินเดียไง ดูได้จากมหาเจดีย์บุโรพุทโธหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พระพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุด สร้างจากหินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นมรดกโลกของประเทศอินโดนีเซียอีกอย่างหนึ่ง และวัดพรามนันที่เป็นสิ่งสถิตของเทพเจ้าทั้งสามพระองค์ของศาสนาพราหมณ์อินดูอีกด้วย ใช่ รวมถึงสิ่งไม่ขาดนั้นนั่นคือ วังสุลต่าน ซึ่งเป็นพระราชวังอันสวยสดงดงามของพระมหากษัตริย์องค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันอีกด้วย โอ้โห สมแล้วที่เขาว่ากันว่าเป็นอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดียจริงๆ ว่านี่ก็หมดเวลาแล้วอ่ะทำไมมันเร็วจังอ่ะ นี่หมดเวลาแล้วเหรอ ใช่ แน่นอน แล้วพบกันใหม่ Sampai jumpa lagi Selamat tinggal ลาก่อนนะ แล้วฟองคลื่นก็ได้กลืนหญิงสาวแสนสวยทั้งสองคนนั้นกลับสู่ร้านสปาดังเดิม เธอตื่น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  มีอะไรเหรอเธอ ตื่นได้แล้วนะ นี่เธอ เธอรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ยเมื่อกี้เราอะได้ไปท่องแดนอินเดียด้วยแห่งมหาสมุทรอินเดียด้วยนะ จริงเหรอเธอ ใช่ใช่ใช่ฉันจำได้ ฉันชอบมากเลยนะ ว่าอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดียเป็นอย่างไร ฉันจำได้ ฉันจำได้ นี่เธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ ฉันอยากกลับบ้านละ แล้วหญิงสาวทั้งสองคนนั้นก็ได้กลับบ้านกันอย่างมีความสุข ท่านรู้ไหมคะว่าประเทศไทยนั้นมีความสำคัญกับประเทศอินโดนีเซียมาก ตั้งแต่สมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ของรัชกาลที่ ห้า ทรงพระราชทานของขวัญให้กับประเทศอินโดนีเซีย เป็นประติมากรรมช้างสำริดตอนนี้ตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของประเทศอินโดนีเซียค่ะ แน่นอนและพบกันใหม่ในรอบชิงชนะเลิศนะคะสำหรับหนูเด็กหญิงพรประวีมะศรีพันธ์และเพื่อนๆจากโรงเรียนโชคชัยรังสิตขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ